เออเขาบอกให้ฟังอยู่เขาเล่าให้ฟังอยู่เรื่องนี้
เออฝากลูก เออ ก็ฝากลูกบอกเออฝากลูกหน่อยทีเออมีเอามาที่เราก็บอก
ครับ
ถ้าไม่ใช่เพื่อนไม่รับนะ
ครับ ทีแรกนี่
เพราะคนไม่เคยรู้เออ
ทีแรกนี่คุณตานี่เขาจะให้พ่อผมนะไป แต่เนี้ยพ่อผมนะเขาไม่ครอบอยู่ในเมืองเขาเลยตายนเขาอยากไป
อย่างนี้ ทีอย่างนี้ก่อน
เรื่อง
มีคนหนึ่งเป็นทหารยังไม่ยังไม่ปลดบ้างทหารเกณฑ์หรืออะไร
ครับ
ก็ไปถึงก็ปั๊บ ลูกตาโอ้บ้างบอกหลานเป็นทหารหรืออะไรทหารยังไม่ยังไม่ปลดเกณฑ์หรืออะไรยังเออต้องเอาใบทหารมาด้วยแล้วมาเมาด้วย
อืม
กินเหล้ามา
ครับ
ว่าไม่ได้เลยมาแบบนี้ไม่ได้เราก็นึกว่าก็ไปหาใบเกณฑ์ทหารปลดทหารก่อน
ครับ
แต่แล้วมาไม่มาก็ให้ยนมาแทน
ครับ
ไอ้ยนก็บอกเป็นลูกเขยตาโอ
นี่ลูกเขยตัวนี้นี่
ไอ้เราก็ปฏิเสธไม่ได้ยนมาก็เมาอีกชิบหายกูไงวะ
ครับเจ็ดสามนิ้วเนี่ยเจ็ดสามนิ้ว
เออ อะไรวะกูนึกในใจว่ามาหาอาจารย์ทำงานดันกินเหล้าเมามาด้วย
ครับ แกเป็นมะเร็งตายตะยน
เออ
แกไปอยู่นี่อยู่อะไรอยู่
เรา เราก็ทำจริงจะปฏิเสธโดยจะปฏิเสธก็นึกถึงไอ้โอเออ
ภูพานเหรอใช่ไหม
นึกถึงไอ้ถ้าปฏิเสธไม่เอาก็รับไปโอไปแล้วนึกในใจดู ก็เลยเอาไอ้ยนไว้ ไอ้ยนก็เอาใครนอนตอนนั้นตนาไว้อวรินไป
อืม
เอาไอ้ทรงเมืองไป
ครับ
แล้วก็
ตะเมืองตะเมือง
แล้วไอ้สังบัวไอ้สังบัวอะไรไปเออ
ครับครับ นี่เสื้อสายหมด
ไอ้สังตอนนี้ยังอยู่ไอ้สังยังอยู่เออ
ครับ แต่เมืองก็เสื้อสายเนาะเสื้อสายเดียวกันหมด
เออ
เสื้อสายเดียวหมดเลยเนี่ยนี่
เออเมืองสลางามเออสลางาม
ครับ ไอ้สังนี่ก็ซักมากเหมือนผมนี่สังนี่นามสกุลซักมากเดียวกัน
เออ เออไอ้สังสมาธิโทษนี้ก็ได้ถูกพี่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถูกพี่ไอ้สังเลยเออ
ทีนี้ ทีนี้ผมเนี่ยตอนแกจะเสียนะ
อืม
ลูกหลานไปกันหมดเลยแหละทั้งไอ้ไอ้ไอ้ที่รถมันก็มาเยอะอ้วนก็มา
เออ
ลูกหลานมาหมดยี่สิบสามสิบคนนี่
เออ
มาปุ๊บแกบอกผมว่า อันนี้นี่มันมีอยู่แค่อันเดียวเนาะลูกหลานมันเยอะ
เออ เออ
ก็ว่าจะมองไปหมด
นี่ของตะโอ้เนี่ย
ครับน้องตะโอ๊เลยนี่
แม่โวย
ทีนี้ตะโอ๊บอกว่า
เออ
เดี๋ยว แบบแกแกแกถึงวาระสุดท้ายแกรู้เลย
เออ
คนเกจะรู้เด้อคนเกจะรู้มากว่าจะอยู่ถึงไม่เกิน
เอาเออ
จ้า
ไม่เกินไม่เกินเดือนอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
แกโทรผมด่วนมาจากชลบุรีผมก็มาเลย
อืม
พอผมมาปั๊บ ลูกหลานก็มาหมดเลยนะมารวมปุ๊บเลยมารวมกัน ปุ๊บแกเมียตัวนี้แหละ
เออ
แล้วมันจะมีคนมีแต่คนอยากได้อะลูกหลาน ลูกหลานก็อยากได้ตาก็ว่าก็กูก็ไม่อยากให้ใครให้คนที่สามารถจะสืบได้แกบอกงั้นแกก็ว่าก็เรียกผมเข้าไปเนาะแกก็ว่ามึงนั่งลงที่ก็บอกพวกแกก็ดึงตัวนี้ออกมา
เออเออ อืม
จากเอวแกเนาะแกคนเกณฑ์แกจะใส่ไปตลอดอยู่แล้วกับกับกระเนียวแกนะ
ใช่ใช่ใช่ อืม
แกก็ให้ผมปั๊บแกปุ๊บแกบอกว่าถ้ามีโอกาสได้ไปเจอหมอช้างหมอหลวงหรือหมอประกำใหญ่ให้เอาไปให้เขามอบให้มึงต่อเด้อเขาบอก
โอ้ดีเลย
กูนี่มอบให้มึงต่อโดยตรงไม่ได้กูนี่เป็นตากูอยากให้มึงได้ให้ประกำหลวงหมอหลวงหรือหมอช้างใหญ่ๆมอบให้มึงต่อทีแรกแกจะให้ผมไปให้หมอเท้าหมอเท้าก็ตายไปนานแล้วแกบอก
เออ เออ น่าเลยอืม
เพราะว่าหมอเท้าเคยถือไปจากทางป่าด้วยแกบอกเคยเอาของแกไป
อืม อืม
ทีนี้ผมเลยบอกจำตรงนั้นไว้ก็เลยว่าถ้าถ้าตาแก้วมาเป็นหมอหลวงเนี่ยจะต้องไปเจอสักวันหนึ่งเลยว่าคิดไว้ในใจนะ
เออ อืม
ก็เลยได้เจอ และเชื่อไหมแกออกปุ๊บแกให้ผมปั๊บแกบอกว่าโอ้ทำไมกูเบาตัวแกวะแกบอกโอ้กูเบาตัวอะไรเงี้ยนี่
เออ อืม อืม
แกพูดงี้เลยพอได้เบาตัวปุ๊บได้แค่
เขาต้องถือเขาถือเคร่งครัดคนที่
อืม
แค่
มี
สัปดาห์เดียวแกก็ไปกินต้มยำกุ้งกับยายยายอ้วนไงยายอ้วนแกซื้อต้มยำกุ้งมาให้กิน
เออ เจ็ดเลย
กินวันนั้นกินเยอะกินเอากินเอาพอตกกลางคืนแกก็แข็งไปเลย
นั่นเลย
แข็งผมก็เป็นคนไปแบกไปไปโรงพยาบาลแกตัวใหญ่อย่างนี้เลยนี่แกหุ่นเหมือนตาเลยนี่แหละตาผมเนี่ยเหมือนกันเลยไหน
อืม อืมเหมือนกันเลยเออ เหมือนกันเลย
คนไม่สูงด้วย
รุ่นพักพวกกันเดียวเคย
ผมก็ยกแกไปไปโรงพยาบาลหมอก็บอกว่าเส้นเลือดในสมองแตก
อืม
ก็ทำใจแกก็บอกว่าแกบอกว่าให้ตายอยู่ในบ้านแกไม่ตายโรงพยาบาลนะคนแก่สมัยก่อนนี่มึง
เออถามไอ้อ้วนอยู่ด้วยเป็นไงอ้วนเป็นไงโอ้ยไอ้เดินโกงอย่างนี้แหละเขาบอก
ครับ นี่ก็จะอ้วนนี่แกพอตะยนเสียชีวิตแกก็มาอยู่บ้านใช่ไหม
เออเกษียณแล้วเกษียณแล้ว
มาอยู่บ้านเออมันเกษียณอยู่บ้านอยู่บ้านก็อยู่คนเดียวลูกไม่มาด้วยลูกอยู่ในวังหมด
เออ
ทีนี้ก็เลยไม่มีใครรู้ก็เลยว่ามีคนคนรุ่นเดียวกันไอ้อ้วนนั่นแหละเขาก็ไม่เมียเขาตายเหมือนกันว่าเอองั้นก็เอากันอยู่ด้วยกันไปพอได้ดูแลกันไป
เออ
นอนอยู่คนเดียว ใครจะไปดูก็บ้านยกไว้เทเลออยู่เนาะก็ลูกหลานก็ไม่มาเนาะ
เออขนาดเลยเออ และบ้านบ้านอยู่ที่นู่นซอยสามก็
อยู่นู่นแหละให้ยกให้พวกอีอ้อยพวกอีนั่นหมด
เออ กับบ้านตาอยู่ซอยสี่ไง
นี่นะ
บ้านตาอยู่ซอยสี่บ้านไอ้อ้วนอยู่ซอยสามเออ
อ๋อ ครับ ก็เลย พี่น้องเลยบุกทางกันมาเออตานี่แกแกก็เป็นคนนิสัยดีนะเข้าวัดเข้าวาก็แต่พอได้มีเพื่อนอยู่ไม่ได้ให้ได้กันพอไปได้อะไรให้พอมีเพื่อนแต่นอนเนี่ย
เออ อืมเออ
ก็เลยให้ได้แต่งงานใหม่ได้อยู่นั่นแหละ
อ๋อไอ้อ้วนมีแฟนใหม่แล้วเออ
ครับแฟนใหม่ คนบ้านทะม่วงนี่แหละ
เออเออบ้าน
พี่น้องตายนนี่แหละอีก
เออพี่น้องแต่ยนอีก
ครับก็เลยพอได้มีคู่เวลาไปวัดไปวาพอมีคนซ้อนพายไปอันนี้แกอยู่ในบ้านหลังเดียวเนาะอยู่ข้างนอกเขาด้วย
ตอนนั้นจริงๆอ่ะเกือบไม่เอาแล้วนายยนต์อ่ะมันเมาไป
โมตายนกินแรงไหนเขากินเรา
เออเกือบไม่เอาแล้วนะเอ๊ะถ้าเราไม่เอาผิดใจกันโอ้ป้าวันนึกในใจดูนะ นึกผิดใจกันว่าวะ คือรับปากแล้วตาคือรับปากใครก็แล้วแต่ถ้ารับปากแล้ว
ครับ
มันไม่ค่อยปล่อยเออคือเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่ไม่บริสุทธิ์จิตใจเออ
ครับผมก็เลย ว่า ตั้งใจไว้ว่าสักวันหนึ่งต้องเจอตาให้ได้ตั้งใจเห็นออกทีวีบ่อยนะก็ว่าตา
เออ
เขาดูทุกวันเขา
ตาแก้ว
ดู Google ก็ได้กด Google ดูก็ได้
ดูถ้าเห็นคลิป
ครับ
จ้ะเขา
เออ
แล้วว่าต้องเจอ
ดูคลิป <laughs>
ว่าสักวันหนึ่งต้องเจอให้ได้ต้องเจอให้ได้แต่คนแก่แกรู้เลยว่าแกจะเสียเนาะโอ้ทำไมแกรู้แม่นจริงๆเลยคนแก่
เออ อืมเออ แต่ถ้าเอาลูกไปได้ไม่เคยติดต่อไม่เคยถามไม่เคยมีแต่เราถามมาทุกทีเลยเออไม่ถามว่าเฮ้ยมันอยู่ยังไงอะไรยังไงวะ
คน คนแก่ในวาระสุดท้ายเขาจะรู้ตัวเขาจริงๆเลย
อืม
แกจะเอาของออกมาหมดเลยของที่แกห่อไว้นะ
ไอเราทำไมเลือตาไปเห็นตอนตาโอเดินตามช้างอ่ะ
ห่อไว้ ครับ
จำท่าทางเดิน
ครับ
ใครเดินแม่โอ้ยเว้ย นั่งอยู่ในรถเรานั่งอยู่ในรถนะ นั่งอยู่ในรถกับทุกทุกย่าช้างนะเออ
เออ ครับ
ใครเดินวะเดินเป็นแถวสามสี่คนเดินตามช้าง บอกเว้ยมามาจากไหนช้างที่ไหนวะ มาสร้างสดตะเมียร์ใส่ยอกพี่ตาสดตะเมียร์
เออ
ใครเบอร์โอจังวะ
โลกนี้มันกลมจริงๆไหนมันพาให้มาเจอกันจริงเลยพี่แจ็ค
เออ เราก็ถามว่าใครเบอร์โอจังวะใช่ก็บอก
ไม่ใช่อะไรง่ายๆเลย
เออ โอ้ยเขาสะพายย่าม
เขาก็บอกตลอดเลยว่ายายอ้วนกับตายนนี่ได้เข้าวังพระตะแก้วหรือว่าตะแก้วได้เอาเข้านี่เพราะว่าเราไม่มีพี่น้องพาเข้าหรอกเราเป็นคนบ้านนอกเนาะเราจะไปรู้เรื่องอะไรในวังในเวอร์
เออ เออ เออก็ เออ และไม่ใช่ญาติแค่ไหนเราแต่เป็นเพื่อนเท่านั้นเองเนี่ย
ครับ ว่าตะแก้วนี่แหละเป็นคนพาไปเข้าแกบอก แกพูดย้ำตลอดเลย
เออ
แกเล่าให้ฟังหมดเลยแต่ก่อนเลย คนที่จะตายทั้งผ้าไหมทั้งของเก่าที่ไปจับช้างปงช้างป่าออกมาหมดเต็มเตียง
อืม <laughs>
คือเริ่มจะลืมตัวเลยนะ
อืม
จะตั้งใจเลยจะให้ใครอันไหนเขาก็พักไว้เลยคนแก่ อันนั้นเขามาเอาอันนี้เอาอันนี้ปุ๊บพอเสร็จท้ายให้ผมปุ๊บแกก็
อืม
ไปเลย
เออไปไปจริงนะครับสัปดาห์เดียว
<laughs> ส่วนใหญ่ ไปเลยใช่ครับ
เบาตัวเขาบอกแกจะบอกว่าโอ้ทำไมเบาตัวเลยแต่ว่าเขาว่า
เออนึกไอ้ยายอ้วนก็บอกไอ้อ้วนก็บอกว่าพ่อไปแล้ววะ ไปไม่พูดไม่จาไม่บอกไม่กล่าวกันเลยเว้ยอยู่เฉยๆไม่ติดต่ออะไรสักอย่างเลยเว้ย
บอกตาอย่าเพิ่งจะเป็นไรเดอร์อยู่ให้ผมอยู่ให้ผมทำความสำเร็จเสร็จก่อน
อืม
โอ้นี่
โอ้ใครมันจะห้ามความตายได้ก็ว่า
พอฝากลูกไปนะแทนที่จะติดต่อตามมาได้อย่างนี้อย่างงี้เฉยเลยเงียบกริบเลยหมด แล้วก็ตามกันไปตั้งเยอะแยะเลย
ตาผมนี่แกไม่คุยเรื่องอื่นนะถ้านั่งอยู่กับลูกหลานแกจะคุยเรื่องช้าง
เออ
แล้วลูกหลานมันไม่เอานะมันมีแต่คนเดินหนีเดินหนีแต่ผมมานั่งฟังแบบนี้
เออ นั่นแหละนั่นแหละ
เดินหนีหมด <laughs> เขาไม่เอาด้วย
นั่นแหละเขาเลยมอบให้ไง
แกคุยแต่เรื่องไปจับช้างป่าอย่างเดียว
เออ ก็เลยมอบให้นะเขามอบให้เลย
เขาเลยให้
ครับ
สะใครอะไรสะใครของดีเลย
นี่แต่ผมมานั่งฟังตอนไปจับโดนยิง
เออนี่รู้จักจันปลวก
กี้อย่างน้อยๆ
โดนอะไรอยู่เขมร
รู้จักจันปลวกยังเนี่ย
มันต้องมีปุ๊ยแหละ
ยังเลยครับผม
เออนี่ดรปลวกที่มหาวิทยาลัยราชมงคล
ครับผมครับ
ผมสวัสดีครับ
เออ
ครับผม
ต่อให้รู้จักไว้ครูบาอาจารย์เออต้องเขาสนใจเรื่องนี้ด้วย
ครับ ผมก็เลยมาอยู่บ้านผมมาอยู่ชลบุรีทีเนี้ยผมตกงาน
เออ อืม
ทางผมไม่มีงานทำเลยทีเนี้ยอยู่ก็ลอยแพอยู่เนาะ
อืมทำ
ก็เลย
สู้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวดีเอง
มาอยู่นี่ก็เลยเอาธรรมช้างมาอยู่นี่
อืม
อืม
เป็นศูนย์ศึกษาเป็นศูนย์ศึกษาให้คนมาศึกษาเกี่ยวกับธรรมชาติของช้างเลี้ยง
จ้ะ
อืม
ค่ะ
เพื่อเลี้ยงช้างบรรพบุรุษเรานะ
อ๋อ
อืม
พอดีแหละได้จะได้คุยว่า
เออ เดี๋ยว
ครับ
อนาคต
กี่ปี
จะได้คุยกันเนี่ย
อาจจะไปอยู่ราชมงคล
แล้วลูกที่
เออเดี๋ยวอนาคตอาจจะเป็นให้ไปเป็นครูช่วย
เนี่ยลุงลุงแก้วจะเป็นครู
ครับ
ครูฝึกด้วยเออ
ครูใหญ่สอนช้างอยู่ที่ที่มหาลัย
เพราะว่าช้างผมอยู่นี่มันสิบสิบตัวเนาะ
อืม
เราจะไปอยู่ศูนย์เขาก็ไม่รับเราใช่ไหมเรามาอยู่หลังเพื่อน
เออ เออ
เราก็ไม่มีที่ไปก็เลยทำสวนตัวเองตรงนั้นแหละอยู่นั่นแหละเลี้ยงอยู่นั่นแหละปลูกหญ้าปลูกอะไรมันกินไป
เออดีแล้วดีแล้วดีที่สุดแล้วอืม
อืม
ทำคลอดลูกคลอดหลานไป
เออดีแล้วดีแล้วอืม
แต่มาสำเร็จอยู่มันอยู่บ้านมันทอดสองตัวแต่อยู่นี่มันทอดสองตัวแล้ว
เออ ได้แล้วดีแล้วกำไรแล้ว
เหมือนเหมือนนัดกันมาเลยเนาะ
เออมันมากันมาเนี่ยอยากเจอมากเนี่ยอยากเจอนานอะไรนี่ไม่ใช่มาธรรมดาเลย
เอ้า ลุงกี้ ไม่รู้ที่ไหนว่าจามันจะมาที่ไหน
เออ
จ่ามันไม่ได้บอกมึงบอกเมื่อกี้นี่
ก็นั่นแหละก็ว่าอยู่ๆตาแกโทร
ผมมา
พี่จา
หาเอ้า
หน้าเหมือนจาด้วยเนาะ
เซอร์ไพรส์
เป็นพี่
<laughs>
หน้าคล้ายๆชาเลย
นับ นับถือกันเป็นพี่เป็นน้องด้วยนะ
นั่นแหละก็ว่าทำไมว่า จะมา
เดี๋ยวมันมาถึงแล้วรอดูนี่ก่อนจะไปกินข้าว
ครับ
พี่
ร่วมกันเออเดี๋ยวมาก่อน
พี่
ผมเชื่อ
สงสาร
นั่งนั่งนั่งคุยตานั่งนั่งคุย
ในสิ่งที่คนปฏิบัตินะนะ
เออ
คนที่ปฏิบัติได้
ตาไว้แค่
ตาก็ไม่ควรจะนึกถึงจาเลยวันนี้มาถึงปั๊บนึกถึงจาตรงนี้นึกถึงแป๊บแป๊บเดียวแป๊บเดียวเลย
นี้เอา
แล้วพี่จาโทรมาบอกว่าจะมา เอ้า มามาถึงนี่แล้วก็
ตาเขาบอกบอกไปว่ายังไงก็ถ้าถ้ากูตายไปแล้วมึงมึงให้เจอตาแก้วสักครั้งหนึ่งเด้อเขาว่ามึงไปเจอเขาหน่อยแกบอกตอนที่จะตายนะผมว่าตาแก้วเขาจะมาให้เจอบ่เขาอยู่ในวันตาเขาพูดไปบอกตอนที่แกยังมีชีวิตอยู่นะมึงเจอตาแก้วถ้ามึงมึงมึงมีโอกาสมึงต้องไปเจอเด้อละเด้อเขาบอก แล้วแกไม่มีหลานคุยด้วยหรอกเพราะว่าแกคุยเรื่องช้างลูกหลานแกรำคาญพูดตรงๆ
ใช่แกไม่
แกพูดแต่เรื่องไปจับช้างมา
เสียดายนะน่าบันทึกไว้เสียดายเพราะว่ามัน
ครับ
พักพวก
มันเป็น
พักพวกผมนะครับ
มันเป็น
นี่เห็นใจทำไมทำไมไว้ใจเนื้อไปเนื้อใจใจไม่เอาลูกไปหลานไปทำหรอกไปก็ไปเมาด้วย ไม่จะไม่รับอยู่แล้วตัดสินใจ นึกแล้วนึกอีกกูจะเอาหรือไม่เอาหนอนถ้าไม่เอากูผิดใจกับโอ้นึกในใจดู
ว่าโอ้
นี่รับปากมันแล้วอย่างนี้
ว่าร้านถ้ามึงมีโอกาสมึงไปไหว้ตะแก้วมาด้วยละเขาว่า
อืม
ไปหาตะแก้วหน่อยว่าตาเขาอยู่ในวังเขาเลี้ยงช้างในวังเขาจะมาให้เราเห็นบ่ตาบอกมึงนี้นะพูดบอกแกอย่างงี้เออมันก็เห็นอยู่นั่นแหละเขาว่า
ไม่รู้บังเอิญอะไรทำไมเห็นตะโอ้
แต่ถ้าคุยกันแบบนี้ต้องคุยอย่างดังอ่ะหูแกหนวกอะเนาะแกคนแก่พอตึง
เออหูตึง ตอนนั้นไม่ค่อยตึงตอนที่เจอกันไม่ตึงกัน
คุยกันก็จะรู้เรื่อง แต่ว่าเห็นช้างมันนี่ไม่ไปนะโลกตาผมนะ
ความจำ
นั่งดูทั้งวัน
แต่ความจำดีนะพ่อเนาะ
อืม เป็นคนนิสัยดี
อืม ครับไม่นี่เรื่องช้างชอบเรื่องช้างมาก
จ้ะ
แล้วบอกลูกหลานทั้งหมดมีช้างอยู่ทั้งหมดทุกคนมีทุกคน บอกไว้ทุกคนว่าห้ามขายเด็ดขาดเด้อแต่ลูกหลานไม่เชื่อขายหมดทุกคนขายไปขายไปจนไม่มีใครเหลือมีผมคนเดียวเหลือช้าง
อืม
ช้างแต่ก่อนอยู่ในบ้านมีเจ็ดตัวขายหมดทั้งเจ็ดเลย
เออ
ขายออกขายออกพากันไปซื้อสิบล้อเออรถตั้มเออไมโครเออรถไถ
ไปสร้างบ้านไปอะไรอะไรใช่ไหมลูก
ครับ ไม่มีอะไรเลยทีนี้ มีผมคนเดียวผมก็เชื่อคำพูดของตาเนาะตาว่ามึงอย่ามึงอย่าทิ้งช้างเด้อลูกยังไงก็อย่าทิ้งเลยตระกูลนึงให้เหลือสักคนนึงว่าว่า
ใช่ใช่
เออ
ใช่ครับ
จนแกแกไว้ใจแกยกอันนี้ให้ผมแกยื่นให้ผมมายื่นมาเพราะว่ามึงเนี่ยจะรักษาช้างได้ครับผมก็เลยยกให้
อืม เออ
ขอให้เจริญเจริญนะลูกนะ
เออผมว่าคนเราครับ
เออ
ครับ
สาธุ ผมเชื่อคนที่ปฏิบัติได้ผมไม่ใช่ว่าผมไม่เชื่อนะคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเกี่ยวกับช้างผมเชื่อมาก
ตานะจะบอกให้นะ อยู่โรงช้างต้นนะเป็นหัวหน้าโรงช้างต้นนะ ช้างมีตั้งเยอะแยะช้างเผือกก็มีนะ
อืม
ไม่เคยมีเส้นหางช้างติดกระเป๋าแม้แต่เส้นเดียว
อืม
นี่คือความซื่อสัตย์เราไปว่าต้องให้ซื่อให้สัตย์
ครับ
ที่สุดถึงจะแข็งถึงจะอะไรถึงจะศักดิ์สิทธิ์ได้การอยู่กับช้าง
อื ม ครับ
ไม่งั้นมันจะมีอันเป็นไปนิดๆหน่อยๆเพราะว่าครูบาอาจารย์อย่างพระครูประกาศมีศักดิ์สิทธิ์
ครับ
เราต้องนั่นไว้ให้ มากๆ
โลพี่ อยู่ไหน